พยากรณ์ดวงชะตาราศีมังกรปี 64 กับหมอดำบ้านทำนายทายทัก
เริ่มจากราศีมังกรก่อนนะคะพี่ค่ะ
ราศีมังกรนี่ก็จากวันที่ 22 ธันวาถึง 21 มกรานะคะ
ค่ะ ที่เปิดเอาไว้นะคะ ราศีมังกรเนี่ย จะขึ้นไพ่8ดาบ
อืม
นะคะ ชาวราศีมังกรในปี 2564 ถ้าขึ้นไพ่8ดาบนะคะ ขอเตือนว่าอย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น
อืม
ดูเฉพาะเรื่องของตัวเองเท่านั้น เพราะเขาบอกว่าไพ่8ดาบเนี่ยของชาวราศีมังกรเนี่ย
อ๋อ
จะหมายถึงว่าจะรับเคราะห์แทนคนอื่น
อ๋อ
นะคะ เพราะฉะนั้น
โอเคค่ะ
ให้งดเลย การให้ยืมตังการค้ำประกันนะคะ หรือไปทำอะไรที่เกี่ยวกับไม่ใช่เรื่องของตัวเองอะค่ะ เพราะจะเดือดร้อนเพราะเรื่องของคนอื่น
อืม ค่ะ
นะคะ ฉะนั้นก็ให้เตือนให้ระวังเรื่องนี้ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย ชาวราศีมังกร อาจจะมีการซ่อมบ้าน
ค่ะ
ย้ายที่ทำงาน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์เขาเรียกว่า สุขภาพ อาจจะมีผ่าตัดเรื่องเอ็น
อืม
เรื่องขา เรื่องเข่านะคะ แต่ว่าไม่ได้ถือว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่นะคะ
ค่ะ
ก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพหน่อย แต่ว่าโดยเกณฑ์ของชาวราศี มังกรเนี่ย ในปีหน้านั้นเนี่ย งานจะ เขาเรียกว่าจะเป็นผู้ที่ต้องทำงานหนักหน่อย เพราะมันขึ้นไพ่ควีนดาบ แล้วก็ต้องเป็นคนที่ชัดเจนหนักแน่น อย่าเก็บเหมือนมีอะไรแล้วอย่าไปเกรงใจคนเยอะค่ะ
อืม
มีอะไรแล้วก็ต้องพูดออกไปเลยได้ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ระวังเน้นๆเลยคือ1อย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น
ค่ะ
2ให้ระวังเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
นะคะ3ถ้าอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายบ้าน อันนี้อาจจะมีเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าโดยเกณฑ์ทั่วไปแล้วถึงจะมีเรื่องวุ่นๆอะไรก็ตามเนี่ย แต่ชาวราศีมังกรก็ยังมีคน support อยู่ค่อนข้างดีเลยอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรเดือดร้อนก็ไม่ถึงกับเดือดร้อนมาก
ค่ะ
มีคนช่วยเหลือนะ
ค่ะ
แต่อีกอันหนึ่งที่อาจจะไม่แน่ อาจจะมีเรื่องผ่าตา
อืม
ลอกต้อลอกตาท่านในวัยที่มีอายุหน่อย
วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงราศีมังกรปี 64
เริ่มจากราศีชาวราศีมังกรในปี 2564 นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไพ่รูนแห่งน้ำแข็ง
อืม
นะคะ
ค่ะ
ถามว่าควรจะไปทำ อะไรแก้เคล็ดเสริมดวงไหม ถ้ารูนตัวนี้ขึ้นนะคะ จริงๆมันเป็นรูนของการให้ไปจำศีลเนาะ หรืออีกในหนึ่งในความหมายอันนี้อะค่ะ
อืม
เขาบอกให้ไปทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับอย่างเงี้ยไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณได้ ถ้ารูนตัวนี้ขึ้นนะ
อืม ค่ะ
เกี่ยวกับยักษ์ เกี่ยวกับ เทพที่เกี่ยวกับ ยักษ์อะค่ะ
ค่ะ
ก็ไปบูชาท้าวเวสสุวรรณซะ
ค่ะ
นะ 2 ไปทำบุญบริจาคโลง ทำบ่อยๆเลย ชาวราศีมังกรก็จะช่วย
ค่ะ
เขาเรียกว่าสะเดาะเคราะห์ หรือแก้ปัญหาที่ติดขัดให้กับตัวเองได้
อืมนะคะค่ะ ก็ราศีมังกรที่เกิดตั้งแต่
ค่ะ
22 ธันวาถึง 21 มกรา
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้